หืมหืมหืม
กูก็จืดได้เด้
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยทำไมไหลเป็นน้ำอย่างนั้นนะ ทำไมเลือดแท้งไหลเป็นน้ำอย่างนั้น
อีไม่เก็บหมดเลยอ่ะ
อีเมฆเขาดูดเลือดผู้ชาย
โอ้ย
ช่วยกูดันรถ
ไปดันรถไปดันรถ
คิริโกะหล่อนยังไม่มี skin เลย อีเมฆอีเมฆอีเมฆคิวไม่ได้
อีไม่กูช่วยมึงจืดๆด้วยเมื่อกี้เลิศเลิศ
เลิศเลิศ
วะ
อีโฟตายคนแรก
<laughs>
ไปช่วย
ไม่ค่ะ นี่ก็เลยไม่พักหรอก
อ๋อไม่ใช่ไปตายคนแรก
ใช่จ้า
กูตายรอบสอง
อีเมฆอีเมฆเฮีย
เฮ้ย
ขอโทษนะพี่เกต
ถอยกันถอยกัน พี่สาว
กูจะ แรกเป็นใครดี
ติดอะไรเนี่ยโอ้โห
ปิดประตู
โอ้อันติ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยมันกดติดเลยเห
อันติ
ไม่ชอบล่ะไม่ชอบตัวนี้เลยอ่ะ
รอ อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
อิคิริโกะก็มั่นเกินมึงจะมาตีคือกูไอ้เหี้ย
กดอันติใส่กูคนเดียว
ใครกำลังจะตาย
เราเอง
วายไปไหนแล้วล่ะ
ตายแล้ว
เกาหน้าแป๊บ
มึงกู hover เป็นใครดีกู
เกม FPS
hover เป็นแทงได้ปะกูอยากเล่นแทงมากแต่ว่ากูมันน่าไม่น่าไอ้นี่ กูเป็นแทงได้ปะ อุ้ยเจ็บจัง
อุ้ยตายมันแทงจะตายแล้วแทงจะตายละยิงยิงมันยิงมันอีแทงจะตายแล้ว
เจ็บจังอุ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> กู cover มันได้ปะมึงให้มันตาย
โอ้โห skill เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
อ้าวกูตายไวจัง
ติโคตรลิงเลยไอ้เหี้ยนะ
โหไม่น่าไอ้นี่มาหาไอโคเลยเฮีย
มาหากูตุย กูได้เกนจิเหมือนเดิมอะจบแล้ว ไอเฮียตัวผู้หญิงไม่ใช่ทางเลยเย็ดแย่
มั่นมั่นสัตว์
อีแม่
กูบอกกันจังเลยเกนจินี่แหละ
มินิโกะ
ฮาริโกะตุยเมื่อกี้
โอ้โห
โหเปิดติดอะ
โอ้โห
นิดเดียว
เอาได้แล้ว
อ่า
พี่ อีลูกบอลปัญญาอ่อนนี้
โอ้โหแม่งลงหัวเลยเหรอ
อ้าว
ไม่ใช่ หมายถึงของโมยล่า มึงเลิกวิ่งรอบรถดิอีเหี้ย
กูหั่นมันเป็นครึ่งตัวเลยไม่ตายเลย
กูรีกระสุนไม่เสร็จต่อยมึงก็ได้มาไอ้เหี้ย
เอางงงงงง
โอ้ย
มันจะตายแล้วใช่ไหม เจ็บจัง
อีนี่เขาล่วงละ
ยืนรถหน่อยยืนรถหน่อย
ใครมันวับไปวับมาวะ
มัน combo มัน combo มัน combo
เลิศ
ตรงบันได ตรงบันไดด้วย
มี
แม่งปักกันหิวตรงนี้เต็มเลย เกลียดเกนจิตรงรีสกิลชาชิบหายเลย ตัวเย่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อยู่หลังนะหลังเต็มเลย
โอ้ยตั้งตัวก่อน
อือหือ
เอาเฮียพี่เกตตายได้ไง ตัวเฮียอะไรมันต่อยกูอยู่เนี่ย
อันติดทำอะไรได้วะดูดเลือดเหรอ
อ่า
อยู่ใกล้ๆมันจะยิ่งแรงอ่ะ นั่นแหละยืนเล่นตรงนั้นไปแหละพวกเนี้ยแพ้ มันมาแล้วมันมาแล้วตรงนี้
ว้ายเกือบตก ว้ายตกของจริง เราทำไมมึงจะได้เหรออย่านะ
โอ้ย
อุ้ยพี่เกตตายเลย
อุ้ยพี่เกด
มันจะตายแล้วนะอีนั่นอะ หลังเข้า
โรท็อกโรท็อก
เข้าไปเลยมันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้า
เจ็บเด้อนี่อาย อายเจ็บได้นี่เจ็บได้นี่
เฮ้ยเอ้ยระวัง
เปิดตีให้แล้ว
อีอ้วนมานี่
ให้มันอยู่ในนั้นแหละ
เออ
ขอฟันทีหนึ่งดิฟันหลังหน่อย
อ้าวครับไม่จบ
<laughs>
ขอฟันหลังหน่อยดิ
นิสาเลิกทาง
ฮะ ยังไม่จบอีกเหรอ
เด็กอะ
แรงเขาเล่นกันเยอะจัง อยากเล่นตัวผู้หญิงเก่งๆอ่ะ
แบดยา
โอ้ยมึงรู้ปะตัวผู้หญิงที่กูเล่นเก่งที่สุดคือตัวนี้ วึงวึง
Don't worry, I'll be right behind you.
I still have much to learn.
Checking in.
These conditions are not optimal for experimentation,
ถ้าเรากันได้
but they are optimal for a tan.
กี่นาทีกี่วิถึงจะชนะเลย
ศูนย์วิ
กันไม่ให้มันไปถึงฐานเราอะ ไปไม่ให้ถึง ที่รถเราไปถึงที่สุด
ไม่มันมองเห็นเราปะเนี่ย
ไม่คือเห็นมันมีเวลาแบบแป๊บเดียวอะ
ยังเนี่ยเลิกละ
4 นาที
แล้วถ้ามันย้ายพอยต์มันก็ลดไปอีกไอ้ยมันก็ได้เวลาเพิ่มอีกนาทีกว่า
อะ
โอ้
อี
โอ้ยโดนห้ามฮิวโดนห้ามฮิว
มาข้างหน้าหน่อยมาข้างหน้าหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ากดผิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อีอ้วนนี่ข้างละอีช้าง
แล้วฉลาดอยู่นะไม่ยิงกูเนี่ย
ตรงนั้นมีตัวหนึ่ง
อุ้ยมีคนวับ ว้าย
โอ้โหแล้วกูปาหินข้ามหัวอีช้างไปเลย
เดี๋ยวกันให้
โอ้โห
โดนเอง อีเหี้ยกูช่วยมึงนะยายรีนพี่เกณฑ์เขาชุบมึงอ่ะ
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลัง
อุ้ยเกาะแตก
โอ้โห
ชิบหายละ
ว้ายมาสิ อุ้ยจะตายแล้วล่ะ มอ
อะไร มึงอยู่มึงจะมายืนข้างหลังกูก็หาไม่เจอ
บนนี้มีนะบนนี้มี
พอมันไปยืนนู่นเลย
ดิไอ้เหี้ย
มึงอย่าไปยืน position เดียวกัน
มันชอบ
เนี่ย
พี่เกณฑ์ระวัง
อุ้ยตายหมดเลยเหรอ
จะถึงประตูแล้วอะ
ขออันติอีกสักหนึ่งแล้วกัน จะเป็นตัวละ
เอ้ยมันเป็นอมตะปะวะโดนอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรสัตว์
อุ้ยเลิศมาก
เฉียบหน้า เฮ้ย
อุ้ย โอ้ย สลบ
หลังเข้า
อุ้ยว้าย ขอโทษค่ะ อีไม่มาประกันให้บ้างเลย
กันสัตว์รวมข้างหลังกูค่ะ
<laughs> จะลงบ้าง ไปสาวมังกรดราก้อน
อื้อหือ
ไป
ไปเล่นมอยล่าดีกว่าเฮีย
โอ้โหแม่ง ไปจังแลนละ
ระวังระวัง
เจอหน่อย
ถอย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  ถอย เอาภายนี้เลยก็ได้
วิ่
เฮ้ยมีคนอ้อมมา จะตายละ ตายยังวะ
มึงอีโซเจอร์อีเหี้ยเฮ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยข้างหลังลิง
อุ้ยโดนรถเกาะ
โอ้ยเหี้ย อันติตอแหล
ว้ายดิ
ไม่ได้แล้วสถานการณ์แย่
ไม่กูถึง7,000 แล้ว
กูเปลี่ยนมอยล่าไม่ได้ด้วย อันติจะมาละ
อุ้ย เราทำเวลาได้ดีกว่าปะ
อีพระเฮียนี่
เวลาเราสูงอ่ะ
ไพวันเอ้ย ไตร
อุ้ยสวยมาก เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะเขาผลักเหรอ เลิศ เลิศมาก
อืมไม่รอกูอีก
โอ้โหไม่น่าอันติใส่อีพระเลย
ลิงเฮีย
ลิงอย่ามาได้ปะ รำคาญน่ะ
โอ้โห
รำคาญว่ะ
ต้องดีว่าไล่ลิงได้
อืม
เล่นตัวนี้ดีกว่า เดินช้าอีก อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อ๋อกูยื้อสุดแล้วไอ้เหี้ยนั่นมันเปิดติ
หลบไปที่อินหน้าเฮียหนูรัดนี่
เป็นสีเหมือนเดิมจบ
จีจีอะไรอ่ะ
เฮียลิงช็อตฟิล
มันคิดว่าจบแล้วมั้งละ
เอ้า
อ๋อ
ไม่
รีบเกิน
อีเมฆ
<laughs> รีบเกิน เดี๋ยวกลับมาละ
อีไม่พิมพ์จีจีเหรอ
อ้าวนึกว่าฝั่งนู้น
อีไม่พิมพ์จีจีเหรอ
<laughs>
อีเหี้ยนี่ <laughs>
ไหนลองเล่นดี
บุกอีกรอบเหรอ
สลับกันแต่ว่าเราต้องทำเวลาให้ดีกว่าก็คือใช้เวลาให้หมดอะ หมดก็แพ้เลย แต่เราเหลือเวลาเยอะ เอ้ยมันเหลือเวลาเยอะกว่า ปะ
หนึ่งนาทีเหรอของเรา
20วิ
เอ้ยเราเวลาเยอะไม่รู้อะ ดูฝั่งไหนวะ
เราเหลือ1 นาที
อืมของมัน1.21ใช่ปะ
อืม
หนึ่งนาทีต้องไปถึงหน้าประตูเหรอ
ใช่
ใช่
วิธีก็คือ
Oh,
ให้มันหันหลัง
Brings back memories.
อีโพเขาไปไหนอะ
อ๋อลืมกด
เฮ้ยรถ
ไปหลังดีกว่า
รอ skill ก่อนเดี๋ยวฉันจะถ่ายละ รถก่อนเติมเลือดก่อน
อีเมฆ
เฮ้ยเหี้ยข้างบน
โอ้ยไปยืนหน้ารถยืนไม่ได้ ขอฮิวหน่อยจ้า ฮิวตายฮิวมันตาย อีพระอยู่ข้างหลังนี่เหี้ย
รถมา
ไปเพียงข้างหน้าไปเพียงข้างหน้า
กูถามจริงๆนะ
โอ้โหรถก็เกะกะเกิน
โอ้ยกูตายแน่นอนค่ะอ๋อไม่ตายขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ชนะเหรอ
เราหลุดจากรถอะ
เอ้า
โดนดึงลอยอ่ะ อันนี้เรากันใช่ปะ
เบื่อแรงตรงเนี้ย มันจะยื้อเฮียนักหนาชนะชนะก็แพ้แพ้ดิเฮียยื้อไปยื้อมาอยู่ได้
เอาลง YouTube ละ
พร้อมจะเสี่ยงไหมคะเหมย
มึงเอาอีเหมย
อีเมฆอยากเล่นตัวนี้อ่ะเมฆเล่นตัวไหน
แข่งพ่อแข่งแม่อะไรกันนักหนา
เออ กูเล่นตัวไหนดีวะ เครียดละ
สุดท้ายมันก็2-1อยู่ดีกู เบื่อ วาโลอีกปัญญาอ่อนเล่นเป็นเห็นตอนไหน ไม่ชนะสักที
โอ้ยมึงวาโลตั้ง13ลาวอันนี้แค่นิดเดียวเอง
13ไรมึงเวลาลงแรงนู่น ถ้ามีเสมอนู่น
<laughs>
17-18นู่นน่ะเล่นไปเหอะ 17-17 18-18มึงคูณเนี่ยมึงเล่นไปกี่รอบ
อีอ่ะ
ไม่ต้องทำมาหาแดกแล้วเล่นเหี้ยเนี่ย
เกมหนึ่งอะนะ
เออแรง
<laughs>
ถ้าสูสีอะไอ้เหี้ย โหสองโล
แทงสอง
มาอีกแล้ว เฮ้ยมีคนมา
กูขอร้องเลยนะ
โหน่ากลัวมากข้างหลังมีคนไล่ตาม วิญญาณตามติด
รู้มัน กูตายอ่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
โหแอนนา
มันมาโยนใส่ทำไมอ่ะ
แม่นเกิน
เอสดีมันโยนระเบิดใส่ไง อืมยีไม่เอา damage 50,000ไปเลยไหม
อ๋อผลัก
เฮ้ยมีคนติดกับดักแหละ เลิศ
แก่ใกล้ตายละ ไปเย็ดกับกูหลังรถมาไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้ยแอนนาเสือยิงยาสลบ
เออเฮีย
เออเหี้ย
ไอ้นั่นเสือ จริงๆต้องให้ฮิวนะ ก็ไม่ใช่
Day of the day ไปเลยไอ้เหี้ยกว่าจะจบ
23,000
เลิศคนนี้เขา คนนี้เขา ตึงอยู่ละ
กูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มึงเห็นอะไรอะ
ก็บอกเลยอีเบคเขาตาไว้
ชีแตกครับแป๊บนึง
อยากเห็นหน้าไอ้เมฆตอนเล่น